สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เคยคิดไหมครับว่าอะโวคาโดที่ว่าดี อาจกำลังทำลายตับและหัวใจของท่านอย่างเงียบเชียบ ในฐานะหมอผมเห็นคนไข้เข้าโรงพยาบาล เพราะทานผิดวิธีมาเยอะแล้วครับ เช่น คุณปัญญาที่เกือบไม่รอด วันนี้หมอจะมาเผย สิบ ข้อผิดพลาดที่ต้องเลี่ยง โดยเฉพาะข้อที่หนึ่ง ที่อันตรายที่สุดและคนส่วนใหญ่ยังทำอยู่ ใครชอบทานอะโวคาโดช่วยพิมพ์คำว่าชอบให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ เราไปฟังกันเลยครับ ข้อที่สิบทานในปริมาณที่มากเกินไป ปัญหานี้พบบ่อยมากครับ เพราะหลายท่านมีความเชื่อว่า ในเมื่ออะโวคาโดเป็นของดีและมีประโยชน์สูง เราก็ควรจะทานเข้าไปเยอะๆ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเร็วๆ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ ในมุมมองของหมออะโวคาโดหนึ่งลูกขนาดกลาง ให้พลังงานสูงถึง สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่นะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับการทานข้าวสวย หนึ่งจานเต็มๆเลยทีเดียว แถมยังมีไขมันถึง ยี่สิบสอง กรัม เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราจะทำงานช้าลงครับ ตับของเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนวัยรุ่น การที่ท่านทานอะโวคาโดวันละ สองถึงสาม ลูก ไขมันดีเหล่านี้จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นภาระหนักหน่วงที่ตับต้องแบกรับแทนครับ อาการที่ท่านจะสังเกตเห็นได้ชัดคือความรู้สึกเหนื่อยง่าย อึดอัดท้อง หรือมีไขมันหน้าท้องเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณของความเครียดในตับที่อาจนำไปสู่โรคเบาหวานได้ครับ งานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา เตือนว่าการทานไขมันมากเกินไป แม้จะเป็นไขมันดี ก็สามารถทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้เช่นกันครับ ขอให้ท่านหยุดพฤติกรรมการทานแบบไม่จำกัดปริมาณนี้เสียเถอะครับ หันมาควบคุมปริมาณให้พอเหมาะด้วยการเช็คสัดส่วน ในแต่ละวัน หมออยากให้ท่านลองดูเรื่องของคุณปัญญาเป็นตัวอย่างครับ ท่านเป็นคนไข้ของหมอวัย สี่สิบเก้า ปี ที่ตั้งใจดูแลสุขภาพด้วยการทานอาหารคลีนมาก แต่ท่านกลับทานอะโวคาโดทุกมื้อเป็นจำนวนมากต่อวัน จนสุดท้ายเกิดอาการปวดท้องรุนแรง และพบว่าเป็นตับอ่อนอักเสบครับ ซึ่งสาเหตุมาจากการที่ร่างกายรับภาระไขมันมากเกินไปนั่นเอง ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือทานเพียงวันละครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกเล็กก็เพียงพอแล้วครับ ลองจับคู่ทานกับขนมปังโฮลวีตและเพิ่มโปรตีนจากธรรมชาติ เพื่อให้ได้สารอาหารที่สมดุลและไม่ทำร้ายตับของท่านในระยะยาวครับ ข้อที่ เก้า ทานก่อนเข้านอนครับ สำหรับหลายท่านช่วงค่ำเป็นเวลาพักผ่อนหย่อนใจ นั่งดูละครหลังข่าว แล้วก็อาจจะอยากหาอะไรทานเล่นสักหน่อย ท่านอาจจะหยิบอะโวคาโดมาทาน เพราะคิดว่ามันเป็นผลไม้ที่เบาท้องและดีต่อสุขภาพ แต่ในความจริงที่ซ่อนอยู่เนี่ยคือการทานอะโวคาโด ใกล้เวลานอนเกินไปคือการทำลายคุณภาพ การนอนและทำร้ายระบบย่อยอาหารของท่านอย่างเงียบเชียบที่สุดครับ เนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันหนาแน่นมาก แตกต่างจากพวกข้าวต้มหรือแป้งที่ย่อยง่าย ไขมันเหล่านี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงในการย่อยสลายครับ เมื่อเราอายุเข้าสู่เลขหก ลำไส้ของเราจะเคลื่อนตัวช้าลง และการบีบตัวของกระเพาะอาหารก็ลดลงตามวัยครับ การที่ท่านทานเข้าไปแล้วล้มตัวลงนอนภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ท่านกำลังบังคับให้กระเพาะอาหารทำงานล่วงเวลาอย่างหนักในขณะที่มันควรจะได้พักผ่อนครับ ผลที่ตามมาคืออาการแน่นหน้าอก แสบร้อนกลางอก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรคกรดไหลย้อนกลางดึกครับ ซึ่งจะทำให้ท่านตื่นมากลางดึกบ่อยๆ และพักผ่อนไม่เพียงพอ มูลนิธิการนอนหลับแห่งชาติของอเมริกา พบว่าคนที่ทานอาหารที่มีไขมันสูงก่อนนอน มีแนวโน้มจะตื่นขึ้นมากลางดึกมากกว่าปกติถึงร้อยละสามสิบเจ็ดครับ ลองนึกถึงกรณีของคุณกิตติครับ ท่านอายุ ห้าสิบสอง ปีและมาหาหมอด้วยปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังมานาน หมอซักประวัติจนพบว่าคุณกิตติชอบทานอะโวคาโดเป็นมื้อเย็นดึกๆทุกวัน พอคุณกิตติลองตัดมื้อดึกนี้ออกไปและเปลี่ยนเวลาทานให้เร็วขึ้น อาการกรดไหลย้อนก็หายไป และการนอนหลับก็กลับมาเป็นปกติทันทีครับ ดังนั้นหมอขอแนะนำให้ท่านเลี่ยงการทานอะโวคาโดในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับ หากท่านรู้สึกหิวตอนดึกจริงๆ ให้เปลี่ยนมาทานโยเกิร์ตซอสธรรมชาติถ้วยเล็กๆ หรือจิบน้ำอุ่นแทนจะดีกว่า เพื่อให้ร่างกายและระบบย่อยอาหารได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตามตารางเวลาธรรมชาติครับ ข้อที่แปด การทานคู่กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีไขมันเลย หรือที่เรียกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านกังวลเรื่องน้ำหนักและกลัวอ้วน จึงเลือกทานอะโวคาโดคู่กับนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตที่สกัดไขมันออกจนเกลี้ยง ฟังดูเหมือนจะเป็นวิธีที่สุขภาพดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การจับคู่แบบนี้อาจให้ผลตรงกันข้ามและเสียของอย่างมากครับ เพราะในอะโวคาโดนั้นอุดมไปด้วยวิตามินที่ล้ำค่าอย่างวิตามิน เอ วิตามิน อี และวิตามิน เค ครับ ซึ่งวิตามินกลุ่มนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือต้องอาศัยไขมันในการละลายและนำพาเข้าสู่กระแสเลือดเท่านั้นครับ หากในเมื่ออาหารนั้นไม่มีไขมันจากแหล่งอื่นมาช่วยนำทางเลย ร่างกายของท่านจะไม่สามารถดูดซึมวิตามินเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ และสุดท้ายก็จะถูกขับถ่ายทิ้งไปอย่างน่าเสียดายที่สุดครับ ยิ่งเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ระบบการดูดซึมสารอาหารของลำไส้จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ หากขาดตัวช่วยอย่างไขมันดี ร่างกายของท่านก็จะตกอยู่ในภาวะขาดวิตามิน โดยไม่รู้ตัวครับ อาการที่แสดงออกมาให้เห็นคือ ตาของท่านจะเริ่มพร่ามัวลง ผิวพรรณดูแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น หรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายและมีอาการผมร่วงผิดปกติครับ งานวิจัยจากวิทยาลัยสาธารณสุข พบข้อมูลที่น่าสนใจว่าผู้ที่ตัดไขมันออกจากมื้ออาหารอย่างสุดโต่งเป็นเวลานาน มักจะเกิดภาวะขาดวิตามินรุนแรงที่ส่งผลต่อระบบประสาทและคุณภาพของผิวหนังครับ หมออยากให้ดูเรื่องราวของคุณเพนเป็นตัวอย่างครับ เธอเป็นหญิงวัย สี่สิบเอ็ด ปีที่ดูแลตัวเองดีมาก เธอทานอะโวคาโดทุกเช้า แต่เลือกผสมลงในโยเกิร์ตสูตรไร้ไขมันเสมอครับ ผลที่ตามมาคือเธอมีอาการ ผมร่วงออกมาเป็นกำมือและเล็บเปราะหักง่ายมากครับ เมื่อหมอแนะนำให้เธอเริ่มเติมไขมันดีกลับเข้าไปเล็กน้อย อาการของเธอก็กลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายในเวลาเพียงสองเดือนครับ ดังนั้นหมอขอร้องคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าไปกลัวไขมันดีครับ จงใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนครับ ขอให้ท่านหยุดทานคู่กับอาหารที่สกัดไขมันออกจนหมดครับ แล้วหันมาสร้างนิสัยการกินที่ถูกต้องแทนครับ ทางออกที่ทำได้ง่ายและได้ประโยชน์จริง คือหากท่านจะทานอะโวคาโดกับโยเกิร์ต หมอแนะนำให้เหยาน้ำมันมะกอกลงไปสักนิดครับ หรือจะเลือกโรยถั่ววอลนัทลงไปสักช้อนก็ได้ครับ การเติมสิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยปลดล็อกวิตามินในอะโวคาโดให้ร่างกายของท่านนำไปใช้ซ่อมแซมส่วนต่างๆได้จริงครับ ข้อที่เจ็ด การทานอะโวคาโดที่ยังไม่สุกดี หรืออะโวคาโดดิบนั่นเองครับ เรื่องนี้มักเกิดจากความใจร้อน หรือบางครั้งก็เกิดจากความเสียดายของครับ หลายครั้งที่คุณพ่อคุณแม่ไปจ่ายตลาดแล้วได้ลูกที่ยังแข็งเหมือนหินกลับบ้านมา ด้วยความที่อยากทานหรือกลัวมันจะเน่าเสียก่อน ก็เลยฝืนปอกเปลือกทาน ทั้งที่เนื้อมันยังแข็งและมีรสฝาดครับ ท่านอาจจะคิดว่ามันก็แค่รสชาติไม่อร่อยเท่าไหร่ คงไม่ทำร้ายร่างกายอะไรมากนัก แต่หมอต้องขอบอกความจริงที่น่ากลัวว่าอะโวคาโดดิบเปรียบเสมือนยาพิษอ่อนๆสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุเลยครับ ในอะโวคาโดดิบจะมีสารประกอบชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าแทนนินในปริมาณที่สูงมากครับ สารตัวนี้แหละครับที่เป็นต้นเหตุของรสฝาดและความรู้สึกสากลิ้น เวลาเราทานเข้าไปครับเมื่อเราอายุเกิน หกสิบ ปี น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของคนเราจะเริ่มเจือจางลงและการเคลื่อนตัวของลำไส้ก็จะช้าลงตามธรรมชาติครับ เมื่อเจ้าสารแทนนินตัวนี้ลงไปถึงกระเพาะอาหาร มันจะออกฤทธิ์ทัดระคายเคืองต่อเหยื่อบุทางเดินอาหารอย่างรุนแรงครับ อาการที่ตามมาคือ คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกปวดเกร็งที่ท้อง มีอาการคลื่นไส้อยากอาเจียน และรู้สึกท้องอืดแน่นเหมือนอาหารไม่ย่อยครับ สมาคมทางเดินอาหารแห่งอเมริกาได้ออกรายงานเตือนอย่างจริงจังว่าผู้ที่ทานอาหารที่มีสารแทนนินสูงในขณะที่ร่างกายไม่พร้อม มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความปั่นป่วนในระบบทางเดินอาหาร จนถึงขั้นมีอาการรุนแรงคล้ายอาหารเป็นพิษได้เลยครับ หมอเคยรักษาคนไข้อย่างคุณธีรชัยครับ เขาเป็นชายหนุ่มวัย สามสิบหก ปีที่ร่างกายแข็งแรงดีมาก แต่เขาชอบทานอะโวคาโดดิบ เพราะเชื่อว่า มันกรอบอร่อยดีครับ ภายในไม่กี่สัปดาห์ เขาต้องเข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการปวดท้องบิดอย่างทรมานครับ ผลตรวจยืนยันว่าลำไส้ของเขาเกิดการระบมจากการถูกสารแทนนินกัดกร่อนครับ ลองคิดดูนะครับว่าขนาดคนหนุ่มแน่นยังบาดเจ็บได้ขนาดนี้ แล้วกับลำไส้ที่บอบบางของวัยเราจะเจ็บปวดขนาดไหนครับ ดังนั้นหมอขอให้คุณพ่อคุณแม่อดทนรออีกสักนิดครับ ความอดทนจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีครับ วิธีทดสอบความสุกที่ถูกต้องและง่ายที่สุดคือ ให้ใช้หัวแม่มือกดลงไปเบาๆที่ผิวของผลครับ ถ้าเนื้อข้างในมันบุ๋มลงไปเล็กน้อยเหมือนเวลาเรากดลงบนปลายจมูกตัวเอง แสดงว่าสุกพร้อมทานและปลอดภัยแล้วครับ แต่ถ้ากดแล้วยังรู้สึกแข็งเหมือนกดหน้าผากตัวเอง แปลว่าต้องรอต่อไปก่อนครับ เคล็ดลับที่หมออยากฝากไว้คือ ให้อะโวคาโดดิบใส่ลงในถุงกระดาษสีน้ำตาลพร้อมกับกล้วยหอมสักหนึ่งลูกครับ ก๊าซธรรมชาติจากกล้วยจะช่วยเร่งกระบวนการบ่มให้สุกไวขึ้นครับ เนื้อจะออกมานุ่ม หอมมัน และที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยต่อกระเพาะอาหารของท่านอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ หก การปรุงรสด้วยเกลือหรือน้ำปลามากเกินไปครับ ปัญหานี้เป็นเรื่องของลิ้นและรสชาติที่คนไทยเราคุ้นเคยกันมาทั้งชีวิตครับ หลายท่านรู้สึกว่ารสชาติของอะโวคาโดมันจืดชืดเกินไป จึงมักจะนำไปจิ้มพริกเกลือหรือหยะน้ำปลาและซีอิ๊วขาวลงไปหนักๆ เพื่อให้ถูกปากครับ แต่ในมุมมองของหมอ เกลือคือศัตรูเงียบที่น่ากลัวที่สุดสำหรับหัวใจในวัยชราครับ ตามธรรมชาติแล้วอะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการช่วยลดความดันโลหิตและปกป้องหลอดเลือดครับ แต่ทันทีที่ท่านสาดเกลือหรือน้ำปลาลงไป โซเดียมจะเข้าไปทำลายประโยชน์ข้อนี้จนหมดสิ้นครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดของเราจะไม่ยืดหยุ่นเหมือนตอนยังเป็นหนุ่มสาวครับ มันจะเริ่มแข็งตัวและเปราะบางลงตามกาลเวลา การเพิ่มโซเดียมเข้าไปจะทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำไว้ในกระแสเลือดมากขึ้น ส่งผลให้แรงดันในหลอดเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เปรียบเสมือนการอัดน้ำแรงดันสูงใส่ท่อเก่าๆ ที่พร้อมจะแตกหรือตีบตันได้ทุกเมื่อครับ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดสมองและอัมพฤกษ์อัมพาตครับ ท่านอาจจะเริ่มมีอาการปวดหัวตุบๆ หรือรู้สึกมึนงงในตอนเช้า ซึ่งนั่นคือสัญญาณเตือนของความดันโลหิตที่สูงเกินไปครับ สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา ยืนยันว่าการรับประทานโซเดียมเกิน สาม กรัมต่อวัน จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงถึงร้อยละ สี่สิบหก ครับหมอมีคนไข้ท่านหนึ่งคือคุณอนุชิตครับ ท่านอายุ ห้าสิบแปด ปีและมาปรึกษาหมอด้วยอาการปวดศีรษะทุกเช้า เมื่อหมอซักประวัติจึงพบว่าท่านชอบทานขนมปังหน้าอะโวคาโดที่ราดน้ำซีอิ๊วขาวจนชุ่มทุกวันครับ พอหมอให้ท่านหยุดพฤติกรรมนี้และความดันกลับมาเป็นปกติ อาการปวดหัวก็หายไปเป็นปลิดทิ้งครับ ดังนั้นหมอขอให้ท่านวางขวดน้ำปลาลงเถอะครับ อย่าให้ความอร่อยชั่วคราวมาทำลายสุขภาพระยะยาวของท่านเลยครับ ทางออกที่หมอแนะนำคือให้ใช้รสเปรี้ยวจากมะนาวสดมาบีบแทนครับ หรือจะใช้กระเทียมสับและพริกไทยดำเล็กน้อย เพื่อชูรสชาติครับ เครื่องเทศธรรมชาติเหล่านี้จะช่วยให้อะโวคาโดอร่อยโดดเด่น โดยไม่เพิ่มภาระให้ไตและหัวใจของท่านครับ ข้อที่ ห้า การเก็บอะโวคาโดที่ตัดแล้วไว้ที่อุณหภูมิห้องครับ ปัญหานี้คือเรื่องของความปลอดภัยในห้องครัว ที่หลายท่านมองข้ามครับ ด้วยอากาศบ้านเราที่ร้อนชื้น การวางอาหารทิ้งไว้ข้างนอกคือความเสี่ยงมหาศาลครับ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่ทานแค่ครึ่งลูกแล้ววางอีกครึ่งหนึ่งทิ้งไว้บนโต๊ะอาหาร เพราะคิดว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะมาทานต่อ แต่ความประมาทเพียงนิดเดียวนี้อาจนำท่านไปสู่ห้องฉุกเฉินได้ครับ เมื่อเนื้ออะโวคาโดสัมผัสกับอากาศ มันจะกลายเป็นแหล่งสะสมชั้นดีของเชื้อแบคทีเรีย ตัวร้ายอย่างซาลโมเนลลาครับในอุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสแบบบ้านเรา แบคทีเรียเหล่านี้สามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้ถึงร้อยละแปดสิบภายในเวลาเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ สำหรับวัยเกษียณที่ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงตามธรรมชาติ การติดเชื้อเพียงเล็กน้อย อาจลุกลามจนรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดได้ครับ ท่านจะเริ่มมีอาการอาเจียนอย่างหนัก มีไข้สูง และท้องเสียรุนแรงจนร่างกายขาดน้ำครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียระบุชัดเจนว่าแบคทีเรียในอาหารสดที่วางทิ้งไว้ในที่ร้อนจะดุร้ายกว่าปกติหลายเท่าครับ หมอขอหยิบยกกรณีของคุณดารณีครับ เธอเป็นหญิงวัย สามสิบสี่ ปี ที่ทานอะโวคาโดที่วางลืมไว้ในครัว เพียงข้ามคืน ผลคือเธอต้องเข้าโรงพยาบาล และให้น้ำเกลืออยู่หลายวัน เพราะติดเชื้อลิสทีเรียครับ ขนาดคนวัยทำงานยังทะลุหนักขนาดนี้ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเสี่ยงไปทำไมครับ หมอขอให้ท่านจำกฎเหล็ก สอง ชั่วโมงไว้ให้ดีครับ หากท่านหั่นแล้วทานไม่หมด ขอให้รีบบีบน้ำมะนาวทาให้ทั่วผิวหน้าของเนื้ออะโวคาโด ทันทีครับ กรดในมะนาวจะเป็นเกราะป้องกันแบคทีเรียและไม่ให้เนื้อเปลี่ยนเป็นสีดำครับ จากนั้นให้ห่อด้วยพลาสติกให้แนบสนิทที่สุด เพื่อไม่ให้อากาศเข้า แล้วรีบนำเข้าตู้เย็นทันทีครับ แต่ถ้าหากท่านเผลอลืมทิ้งไว้นอกตู้เย็นเกิน สอง ชั่วโมงแล้ว หมอขอให้ท่านตัดใจทิ้งมันไปเถอะครับ อย่าไปเสียดายเลยครับ เพราะค่ารักษาพยาบาลมันแพงกว่าค่าผลไม้ลูกนั้นหลายเท่าตัวครับ ใครที่ฟังหมออยู่แล้วเคยเผลอวางทิ้งไว้แบบนี้ ช่วยพิมพ์คำว่าเคย บอกหมอในคอมเมนต์หน่อยนะครับ หมอจะได้รู้ว่าต้องย้ำเรื่องนี้ให้บ่อยขึ้นครับ สุขภาพของท่านสำคัญที่สุดนะครับ ข้อที่สี่ การทานอะโวคาโดคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ปัญหานี้เป็นเรื่องของการจับคู่ที่ดูเหมือนจะหรูหราและทันสมัยครับ หลายท่านชอบทานอะโวคาโดหรือกัวคาโมเล่เป็นกับแกล้มในขณะที่จิบไวน์หรือดื่มเบียร์เย็นๆในช่วงมื้อค่ำครับ ในมุมมองของหมอเรื่องนี้คือการทำร้ายตับแบบคูณสองเลยครับ เพราะทั้งแอลกอฮอล์และไขมันต้องถูกส่งไปกำจัดและเผาผลาญที่โรงงานกำจัดของเสียแห่งเดียวในร่างกาย นั่นก็คือตับครับ เมื่อท่านทานพร้อมกัน ตับของท่านจะถูกรุมเร้าจากศัตรูสองทางพร้อมกันครับ ระบบร่างกายจะเลือกกำจัดแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษร้ายแรงก่อนเสมอครับ ในขณะที่ไขมันดีจากอะโวคาโดจะถูกพักงานไว้และสะสม พอกพูนอยู่ที่ตับแทนครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้รวดเร็วมากครับ ยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นประสิทธิภาพของเอนไซม์ในตับอ่อนจะลดลงตามวัยครับการทานไขมันร่วมกับแอลกอฮอล์จะไปขัดขวางการทำงานของตับอ่อนอย่างรุนแรงจนเกิดการอักเสบย้อนกลับและทำลายเซลล์ตับอ่อนได้ครับท่านอาจจะเริ่มรู้สึกปวดท้องอืดแน่นหรือมีความรู้สึกเพลียผิดปกติหลังจากดื่มและทานคู่กันครับคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำได้เตือนไว้ว่าพฤติกรรมนี้เสี่ยงต่อการเกิดโรคตับเรื้อรังและโรคตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันได้ครับหมอขอเล่าเรื่องของคุณชาตชัยครับ ท่านเป็นชายวัย สี่สิบสอง ปีที่ชอบทานอะโวคาโดแกล้มเครื่องดื่มในวงสังสรรค์เป็นประจำครับสุดท้ายท่านต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคตับอ่อน อักเสบเรื้อรังที่ทำให้ปวดท้องร้าวไปถึงหลังจนแทบจะทานอะไรไม่ได้เลย ครับหมอขอร้องให้ท่านหยุดการจับคู่ที่อันตรายนี้เสียเถอะครับ หากท่านจะดื่มสังสรรค์ขอให้เลือกทานกับแกล้มเบาๆอย่างผักต้มแทนครับและเก็บอะโวคาโดล้ำค่าของท่านไว้ทานในมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันเพื่อฟื้นฟูร่างกายและถนอมตับให้ใช้งานได้นานๆจะดีกว่าครับ เพราะอะโวคาโดคือแหล่งพลังงานที่ดีเยี่ยมสำหรับเริ่มต้นวันใหม่ ไม่ใช่ของว่างสำหรับทำลายตับในยามค่ำคืนครับข้อที่สามการทานอะโวคาโดส่วนที่ไม่เสียแต่มีจุดดำหรือมีเชื้อราครับปัญหานี้เกิดจากความเสียดายของครับซึ่งหมอเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ดีครับว่าพวกเราโตมากับการรู้คุณค่าของอาหาร เมื่อเห็นอะโวคาโดมีจุดดำเล็กๆหรือมีเส้นใยสีดำข้างใน เราก็ มักจะใช้มีดเฉือนส่วนที่ดำทิ้งไปแล้วทานเนื้อ ส่วนที่เหลือ ที่ตายังมองเห็นว่าดีอยู่ครับ แต่หมอต้องขอเตือนด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งว่าเชื้อราไม่ได้อยู่แค่ตรงจุดดำที่ตามองเห็นครับจุดดำหรือเส้นดำเหล่านั้นคือสัญญาณเตือนภัยว่าเชื้อราได้เจริญเติบโตและผลิตสารพิษที่ชื่อว่าแอฟลาท็อกซินออกมาแล้วครับสารนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่รุนแรงมากและมันสามารถซึมลึกไปทั่วเนื้อผลไม้ผ่านทางความชื้นโดยที่ตาเปล่ามองไม่เห็นครับ สำหรับวัยเกษียณอย่างพวกเราประสิทธิภาพในการขับสารพิษออกจากตับจะลดลงตามอายุครับการสะสมของสารพิษเพียงเล็กน้อยในแต่ละครั้ง เมื่อนานวันเข้าจะนำไปสู่ความเสี่ยงมะเร็งตับและการอักเสบของเซลล์ตับอย่างเรื้อรังครับ ท่านอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยในช่วงแรก แต่ตับของท่าน กำลังถูกทำลายไปทีละนิดครับรายงานจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติยืนยันความสัมพันธ์ที่น่ากลัวนี้ว่าสารพิษจากเชื้อราในผลไม้คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดตับอักเสบ โดยไม่ทราบสาเหตุครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณวิชิตครับท่านอายุห้าสิบห้าปี และล้มป่วยด้วยโรคตับอักเสบทั้งที่ท่านไม่ได้ดื่มเหล้าเลยครับสาเหตุเพียงเพราะท่านชอบซื้อผลไม้ลดราคาที่เริ่มช้ำและมีเชื้อรามาทาน เพราะความเสียดายของครับดังนั้นหมอขอให้ท่านใจแข็งครับ หากผ่าอะโวคาโดออกมาแล้วเห็นเนื้อเป็นจุดดำกระจายหรือมีเส้นดำแทรกอยู่ในเนื้อให้ท่านทิ้งไปทั้งลูกทันทีครับอย่าพยายามฝานกิน ส่วนที่เหลือเลยครับให้ท่านคิดเสมอว่ายอมเสียเงินค่าผลไม้เพียงไม่กี่สิบหลักสิบดีกว่า ต้องไปเสียเงินค่ารักษาตับหลักแสนในอนาคตครับสุขภาพของท่านคือทองคำที่มีค่าที่สุดครับใครที่ฟังหมออยู่แล้วสัญญาว่าจะไม่เสียดายของที่เริ่มเสียแบบนี้อีก ช่วยพิมพ์คำว่า healthy หรือคำว่าสุขภาพดี ในคอมเมนต์เพื่อยืนยันกับหมอหน่อยนะครับ การที่ท่านยอมทิ้งของเสียคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายตัวเองครับของมีประโยชน์ต้องมาจากแหล่งที่สะอาดและสดใหม่เท่านั้นครับ ถึงจะเป็นยาดีที่ช่วยต่ออายุให้เราได้อย่างแท้จริงครับข้อที่สอง การทานอะโวคาโดกับน้ำตาลและนมข้นหวานครับ ปัญหานี้เป็นเมนูยอดฮิตที่อยู่คู่ครัวไทยมานานมากครับอะโวคาโดราดนมข้นหวานฉ่ำๆหรือปั่นใส่น้ำตาลเยอะๆรสชาติที่หวานมันกินแล้วชื่นใจ แต่สำหรับระบบเผาผลาญของผู้สูงอายุ นี่คือระเบิดเวลาอย่างดีเลยครับในมุมมองของหมอเมื่อไขมันดีจากอะโวคาโดมาเจอกับน้ำตาลทรายและนมข้นมันจะเกิดปฏิกิริยาที่เลวร้ายต่อร่างกายครับ เพราะไขมันจะทำหน้าที่หน่วงการดูดซึมสารอาหารทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือดนานกว่าปกติครับ ตับอ่อนของท่านต้องทำงานหนักสายตัวแทบขาดเพื่อผลิตอินซูลินออกมาจัดการกับระดับน้ำตาลที่สูงค้างอยู่ นานครับยิ่งเราอายุมากขึ้นเซลล์ในร่างกายจะเริ่มดื้อต่ออินซูลินได้ง่ายขึ้นครับ การทานแบบนี้บ่อยๆจะทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยง่ายเพลียหลังทานอาหาร และมีไขมันสะสมที่หน้าท้องอย่างรวดเร็วครับสถาบันโรคเบาหวานแห่งชาติเตือนว่าสูตรผสมไขมันบวกน้ำตาลปริมาณสูงแบบนี้คือทางด่วนที่นำไปสู่โรคเบาหวานประเภทที่สองและโรคอ้วนลงพุงที่อันตรายที่สุด สำหรับวัยเกษียณครับหมอมีคนไข้ท่านหนึ่งคือคุณสายันครับท่านอายุสี่สิบหกปี ท่านชอบทานอะโวคาโดราดนมข้นเป็นของว่างมาตั้งแต่เด็กเพราะเข้าใจว่ามันดีต่อสุขภาพจนกระทั่งตรวจพบว่าเป็นเบาหวานและไขมันพอกตับ ทั้งที่อายุยังไม่มากครับหมอขอร้องให้คุณพ่อคุณแม่หยุดราดนมข้นหวานและหยุดใส่น้ำตาลทรายลงไปเถอะครับ หากท่านรักสุขภาพจริงๆหมอแนะนำให้เปลี่ยนความหวานมาเป็นความหวานจากธรรมชาติแทนครับเช่นทานคู่กับกล้วยหอมสุกหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับหรือจะเปลี่ยนไปทานแบบอาหารคาวใส่ในสลัดแทนก็ได้ครับอย่าเปลี่ยนยาดีให้กลายเป็นขนมหวานทำลายสุขภาพเลยนะครับข้อที่หนึ่งการทานอะโวคาโดกับไข่ดิบครับนี่คือข้อที่อันตรายที่สุดและหมอต้องขอเตือนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังที่สุดครับ ปัญหานี้มาจากความเชื่อผิดๆหรือคำแนะนำที่ส่งต่อกันมาว่าให้ปั่นไข่ดิบใส่ในสมูทตี้อะโวคาโดเพื่อเพิ่มกำลังวังชาและโปรตีนครับหมอขอย้ำตรงนี้เลยว่าห้ามทำเด็ดขาดครับโดยเฉพาะในวัยของคุณพ่อคุณแม่ไข่ดิบมีความเสี่ยงสูงมากที่จะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าซาลโมเนลลา ครับปกติถ้าร่างกายแข็งแรงอาจจะแค่ท้องเสีย แต่เมื่อท่านทานคู่กับอะโวคาโดที่มีไขมันสูงไขมันจะทำให้อาหารเคลื่อนผ่านกระเพาะช้าลงครับเปรียบเสมือนการเปิดห้องพักระดับห้าดาวให้เชื้อแบคทีเรียได้ฟักตัว ขยายพันธุ์และโจมตีร่างกายเราได้นานขึ้นและรุนแรงขึ้นครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิต้านทานต่ำสิ่งนี้อาจนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดภาวะไตวายและอันตรายถึงชีวิตได้ในเวลาอันสั้นครับมหาวิทยาลัยมิชิแกนได้ศึกษาพบว่า ภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อจะรุนแรงขึ้นหลายเท่าเมื่อเชื้อโรคมาพร้อมกับอาหารที่มีไขมันสูงครับ หมอเคยเจอเคสของคุณภูดิตครับเขาเป็นชายหนุ่มอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีที่ร่างกายแข็งแรงมากแต่ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพราะติดเชื้อซาลโมเนลลาอย่างรุนแรงจากซูตเครื่องดื่มไข่ดิบผสมอะโวคาโดนี้ครับ ขนาดคนหนุ่มยังทรุดหนักขนาดนี้แล้วเราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงทำไมครับหมอขอให้คุณพ่อคุณแม่เลิกความเชื่อเรื่องไข่ดิบนี้ทันทีครับทางออกที่ปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุดคือขอให้ท่านปรุงไข่ให้สุกเสมอครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวสุกหรือไข่คน เมื่อทานคู่กับอะโวคาโดจะกลายเป็นสุดยอดอาหารเช้าที่ปลอดภัยอร่อย และให้โปรตีนครบถ้วนโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตครับอย่าเอาชีวิตในวัยเกษียณอันมีค่าไปเสี่ยงกับความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเลยนะครับการทานอาหารที่สุกสะอาดคือหัวใจสำคัญของการมีอายุที่ยืนยาวครับคุณพ่อคุณแม่ครับสุขภาพดีเริ่มจากการเลือกทานอย่างใส่ใจครับอะโวคาโดคือยาดี ถ้าทานถูกวิธีหมอขอให้ทุกท่านลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ไหนใครสัญญาว่าจะเริ่มทำข้อไหนก่อน พิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์หน่อยนะหมอจะรออ่านครับสุดท้ายอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่ท่านรัก และกดติดตามเราด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ